สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะ วันที่ 3 นะคะ วันนี้นะคะ พ่อควานเรานะคะ กับแม่ควานนะคะ ได้มาเจอหญ้าสวยๆ นะคะ หญ้าสวยงามมากเลยนะคะ แม่พ่อจ๋า ก็ได้คะแนนนะคะ จากท่านที่เมตตาเข้ามานะคะ แม่ใจบุญพ่อใจบุญทุกท่านนะคะ เมตตาพวกเรานะคะ ช่องเมษาลำซิ่งนะคะ เจอกับพ่อควานนะคะ พ่อควานมาตัดหญ้ากับแม่ควานนะคะ ขอบพระคุณมากๆ เลยนะคะ แม่พ่อจ๋า สำหรับคะแนนนะคะ ที่ท่านได้เมตตาพวกเรามานะคะ ช้างชราของพวกเราสามเชือกนะคะ ได้กินหญ้าสวยๆ นะคะ หญ้าอ่อนๆ นะคะ คะแนนที่ท่านเมตตาพวกเรานะคะ อุดหนุนผลไม้หวานๆ นะคะ ช่องของเมษาลำซิ่งนะคะ ช้างชราของพวกเราทั้งสามเชือกนะคะ ก็กราบขอบพระคุณมากๆ เลยนะคะ ที่ท่านเมตตาพวกเรานะคะ ขอให้แม่พ่อใจบุญทุกท่านนะคะ ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ร่ำรวยเงินทองโชคลาภก้อนโตๆ นะคะ คิดสิ่งใดก็ขอให้ท่านนะคะ ได้ดั่งใจปรารถนานะคะ ขอให้ท่านนะคะ มีสุขภาพใจแข็งแรง คุณพระคุ้มครองนะคะ สาธุ สาธุนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ แม่พ่อจ๋า ดูหญ้าสวยงามมากเลยนะคะ พวกเรามาไกลมากเลยนะคะ แต่ก็ใกล้จะเต็มรถแล้วนะคะ กองหญ้าของพวกเรานะคะ ตัดเป็นกองๆ เอาไว้นะคะ อีกสักพักนะคะ พวกเราก็จะขนขึ้นรถนะคะ คะแนนที่ทุกท่านเมตตาของพวกเข้ามานะคะ ขอบพระคุณมากๆ เลยนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆ นะคะ ไปพบกันที่บ้านนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีแม่พ่อใจบุญทุกท่านนะคะ มาพบกับส่วนแบ่งของแม่ตะวันนะคะ วันนี้นะคะ เมื่อคืนนี้นะคะ พวกเราไลฟ์สดนะคะ ได้ส่วนแบ่งให้แม่ตะวันได้กินได้อิ่มท้องนะคะ ขอบพระคุณมากๆ เลยนะคะ สำหรับคะแนนนะคะ ที่ท่านเมตตาพวกเรานะคะ ช่วยแม่ตะวันของพวกเรานะคะ ช้างชราของพวกเราสามเชือกนะคะ ได้กินผลไม้หวานๆ นะคะ แล้วก็ได้กินหญ้าสวยๆ นะคะ เป็นคะแนนที่ท่านเมตตาพวกเราเข้ามานะคะ ช่วยช้างชราของพวกเราทั้งสามเชือกได้กินได้อิ่มท้องนะคะ กราบขอบพระคุณท่านมากๆ เลยนะคะ ที่ท่านเมตตาพวกเรานะคะ ขอให้บุญกุศลนะคะนำพาท่านและครอบครัวของท่านนะคะ ให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญ ร่ำรวยเงินทอง ร่ำรวยความสุขนะคะ คิดสิ่งใดก็ขอให้ท่านนะคะ ได้ดั่งใจปรารถนานะคะ แล้วก็ขอให้ท่านร่ำรวยนะคะ รวย 10 เท่าพันเท่านะคะ รวยยิ่งยิ่งขึ้นเลยนะคะ ก็ฝากแม่พ่อใจบุญทุกท่านนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนพวกเราด้วยนะคะ เมตตาช้างสามเชือกของพวกเราด้วยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ กราบขอบพระคุณมากๆ ค่ะ